ความจริงสากลเป็นหนึ่งเดียวกัน ปราชญ์เพียงแค่ใช้คำอื่นเพื่ออธิบายถึงเรื่องเดิม ความจริงนั้นซ่อนไว้ภายในตำนานของมนุษยชาติ การเดินทางของฮีโร่ในวัฒนธรรมใดๆ เป็นเรื่องราวที่ทำให้เราเข้าใจว่าคนที่อยากจะทรงอิทธิพลเอาชนะอุปสรรคและสร้างโลกที่สว่างไสวต้องทำตัวอย่างไร เขาต้องพบเจออุปสรรคอะไรบ้าง และเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นระหว่างทางของเขา ตำนานใดๆพูดถึงเรื่องนั้นในภาษาสัญลักษณ์ นักจิตวิทยา Joseph Campbell ช่วยให้เราเข้าใจสัญลักษณ์นั้นด้วยการวิจัยของเขา วันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงภาคแรกในการเดินทางของฮีโร่ การผจญภัยของฮีโร่มักจะเริ่มด้วยเหตุบังเอิญ ทีแรกเหตุแบบนั้นดูราวกับว่ามันเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ฮีโร่อาจจะทำสิ่งใดๆที่ซุ่มซ่าม ทำสิ่งของหาย หรือตัดสินว่าเขาจะทำอะไรแบบโง่ๆ หลังจากที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ฮีโร่ตระหนักว่าเขากำลังจะพบเจอปัญหาใหม่ และปัญหานั้นอ้างถึงโลกอื่น ซึ่งไม่มีใครคิดถึงมาก่อน ในฉากนี้ของตำนาน ผู้ส่งข่าวอันลี้ลับแสดงตัว มันอาจจะเป็นกบที่พูดได้ หรือสัตว์อะไรก็ได้ ซึ่งมีพลังพิเศษ การผจญภัยของฮีโร่เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์แปลกประหลาดขนาดนั้น เป็นเรื่องสำคัญในมุมมองของ Joseph Campbell และนักจิตวิทยาคนอื่นๆ Joseph Campbell กล่าวว่าการเรียกร้องของฮีโร่ในตำนานมีองค์ประกอบหลายอย่าง เช่น ป่ามืดมน ต้นไม้อันยิ่งใหญ่ และแหล่งน้ำอันลึกลับ สถานที่แบบนั้นรวมกับผู้ส่งข่าวที่มาแสดงตัวในรูปร่างประหลาด หมายถึงสัญลักษณ์ของศูนย์กลางโลก สัญลักษณ์แบบนี้มาจากยมโลกที่เรียกร้องฮีโร่และบอกเขาว่าฮีโร่ควรที่จะแยกออกจากโลกีวิสัยเข้าสู่โลกอันลี้ลับ เพราะในโลกนั้นฮีโร่สามารถค้นหาสมบัติ ความรู้และทักษะ ซึ่งฮีโร่ต้องได้รับเพื่อการฟื้นฟูโลกที่กำลังจะล้มเหลวและเสื่อมโทรม ในเรื่องราวของพระพุทธเจ้า เราพบเจอผู้ส่งข่าวแบบนั้นด้วย ตอนที่สิทธัตถะไปเที่ยวที่สวน เขาพบเจอขอทาน ซึ่งส่งข้อความจากพระเจ้า และเรียกร้องสิทธัตถะอย่างลับๆ ในช่วงแรกการเรียกร้องจากโลกอื่นมาให้ฮีโร่เปลี่ยนเป้าหมายของจิตใจ ฮีโร่หยุดคิดถึงเรื่องทั่วไป จิตใจของฮีโร่คิดไปคิดมาในเรื่องของโลกอันลี้ลับที่เรียกร้องเขา โลกนั้นแสดงออกมาหลายรูปแบบ เช่น อาณาเขตใต้ดิน ประเทศอันห่างไกล เกาะบนมหาสมุทร หรือภาพมายาอันซับซ้อน ในแต่ละแห่งสัตว์ประหลาดใช้ชีวิตอยู่ ความทุกข์ทรมาน และการกระทำอันยิ่งใหญ่สำหรับฮีโร่รอเขาอยู่ และความสุขที่แท้จริงซ่อนไว้อยู่ในนั้น ในชีวิตจริงและตำนานอะไรก็แล้วแต่การเรียกร้องจากโลกอื่นเมื่อพบเจอผู้คนที่ไม่อยากฟัง เรามักจะปฏิเสธหนทางที่นำไปสู่การผจญภัยและความหมายของชีวิตเพราะหนทางนั้นดูยากลำบากเราชอบที่จะยึดติดกับผู้คนสิ่งของและแนวคิดที่เราได้มีในเวลาปัจจุบัน เราไม่อยากเข้าสู่การเดินทางของฮีโร่ซึ่งมีอุปสรรคและการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายในหลายๆตำนานแสดงถึงเรื่องนี้ด้วยแต่การปฏิเสธไม่ได้มีผลดีแล้วฮีโร่อาจจะยุ่งกับสิ่งต่างๆที่ไร้ความหมายและพยายามเริ่มการเรียกร้องจากโลกอันลี้ลับแม้ว่าฮีโร่จะเริ่มการเรียกร้องชั่วครั้งชั่วคราวแต่ปัญหาที่เป็นสาเหตุของการเรียกร้องยังอยู่เหมือนเดิมตอนที่ฮีโร่ไม่สนใจแก้ปัญหานั้น ปัญหามันจะใหญ่ขึ้นต่อเนื่อง ชีวิตของฮีโร่จะไร้ความหมาย โลกของฮีโร่จะเสื่อมโทรม และเงาของปัญหาจะล่าฮีโร่ตอนกลางคืนและกลางวัน จนถึงขั้นที่ฮีโร่ยอมรับว่าเขาต้องโจมตีอุปสรรคและเข้าสู่การเดินทางอันยิ่งใหญ่ แคมเปลแสดงให้เห็นว่าการปฏิเสธของฮีโร่ในตำนานเป็นสัญลักษณ์ซึ่งพูดถึงชีวิตของเรา เพราะเราชอบที่จะละเลยการเรียกร้องที่ทำให้เราทำสิ่งที่สำคัญยากลำบากและเต็มไปด้วยความหมาย เรามักจะเสียเวลากับการดู TikTok การเล่นเกมหรือการดูซีรีส์ แทนที่จะคิดถึงการเรียกร้องที่อยากจะให้เราเข้าสู่การเดินทางของฮีโร่ แต่เหมือนเจ้าหญิงนิทราที่นอน100 ปี เราจะเอาชนะอุปสรรคนั้นที่เราละเลยได้ ในเทพนิยายของเจ้าหญิงนิทราเจ้าชายปรากฏตัวมาปลุกเจ้าหญิง รวมกับสิ่งแวดล้อมที่ก่อขึ้นมาและทุกคนก็มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ในการเก็บตัวและความละเลยของเราเราน่าจะไม่พบเจอเจ้าชายที่ช่วยเหลือเราแต่ปรากฏการณ์ของสิ่งที่น่าตกใจสิ่งที่เราคาดไม่ถึงหรือความช่วยเหลือจากพลังอภินิหารเกิดขึ้นได้และปลุกเราเพื่อเข้าสู่การเดินทางที่มีความหมายของเรา เราจะมาดูกาลอวสานที่พูดถึงเรื่องปรากฏการณ์ของพลังอภินิหาร ฮีโร่ที่กำลังจะเข้าสู่การเดินทางอันยิ่งใหญ่มักจะพบเจอบุคคลแปลกประหลาด ซึ่งปรากฏอยู่ในรูปร่างของผู้หญิงชราหรือปราชญ์ ในเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเราพบขอทานคนแก่และที่ฉลาดในตลกคันเทพดันเตเขียนถึงเวอร์จิลซึ่งเป็นปราชญ์ที่ช่วยฮีโร่ให้เดินทางผ่านนรกเข้าสู่สวรรค์ได้ ในตำนานของกรีกเราอ่านถึงพลังอภินิหารของแฮร์เมสและแมร์คัวซึ่งสวมบทบาทที่ช่วยฮีโร่ ในหลากหลายเทพนิยายฮีโร่พบเจอหญิงชราที่กลายเป็นยายแก่แม่มดที่ใจดี แคมเปลพูดว่าบุคคลพิเศษคนนั้น ในตำนานและเทพนิยายต่างๆแสดงถึงความช่วยเหลือของจิตใต้สำนึก ในมุมมองของนักจิตวิทยาจิตใต้สำนึกสามารถส่งพลังพิเศษให้คนที่ทำตามการเรียกร้องของมัน ถ้าผู้คนละเลยการเรียกร้องของจิตใต้สำนึกมันจะเล่นงานเขาคนนั้น แคมเปลกล่าวว่าหญิงชราและปราชญ์ในตำนานเป็นปรากฏการณ์ของพลังอันสมบูรณ์แบบมันจะแสดงให้เห็นว่าฮีโร่ที่เข้าสู่การเดินทางอย่างถูกต้องจะได้รับความช่วยเหลือจากความกรุณาของพระผู้เป็นเจ้าตลอดทาง หลังจากที่ฮีโร่ยอมรับภารกิจของตนเขาพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านแดนที่แยกเขตปลอดภัยกับเขตอันลี้ลับและอันตราย ในตำนานจำนวนมากเขตอันลี้ลับและอันตรายนั้นมีสัตว์ประหลาดใช้ชีวิตอยู่เช่นเลเวียธานมังกรยักษ์และงูขนาดมหึมา มันแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ที่ออกจากเขตและแนวทางที่คุ้นเคยปลอดภัยและมั่นคงต้องพบเจอพลังอันตรายและแปลกหน้าฮีโร่ต้องเสี่ยงชีวิตตอนที่เขาเข้าสู่การเดินทาง สัตว์และคนอันตรายซึ่งเฝ้ารอในเขตใหม่เพื่อสื่อสารเรื่องนั้นแต่สัตว์แบบนั้นไม่ได้สร้างความอันตรายเท่านั้นแต่พวกมันยังทำให้ฮีโร่มีโอกาสที่จะได้รับพลังเพิ่มขึ้นด้วย แคมเปลพูดว่าพลังพิเศษที่อันตรายและแปลกประหลาดซึ่งเฝ้ารอฮีโร่ในเขตใหม่คือสัญลักษณ์ที่เตือนฮีโร่ให้เขาตระหนักว่าฮีโร่ต้องไม่ยึดติดกับอีโก้แนวความคิดเก่าและความคิดที่แบ่งแยกโลกเป็นสองประเภทซึ่งอยู่ตรงข้ามกันเช่นความสวยงามและความน่าเกลียดความดีและความชั่วร้ายการมีชีวิตและความตาย ในเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะต้องสู้กับมารผจญที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยอาวุธธรรมดาแต่ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะบอกมารผจญว่าเขาไม่กลัวความตายและไม่ยึดติดกับชีวิตนี้มารผจญยอมแพ้และเปิดทางให้เจ้าชายสิทธัตถะเรื่องนี้นำเราไปสู่การเสียสละของฮีโร่ ในตำนานทั่วโลกเราพบเจอฉากที่พูดถึงฮีโร่ซึ่งถูกกลืนกินด้วยปลาใหญ่ปลาวาฬหรือสัตว์ตัวมหึมา แคมเปลพูดว่าฉากแบบนั้นแสดงให้เห็นถึงการเสียสละตัวเองอย่างสมัครใจฮีโร่ยอมรับความตายของตน สัตว์กลืนกินฮีโร่ทำให้ฮีโร่ปล่อยวางตัวตนเก่า และทำให้ฮีโร่มีโอกาสที่จะเกิดมาใหม่ สัตว์ตัวใหญ่และวาฬมีความหมายเท่ากับเทพอารักษ์ที่เฝ้ารอหน้าวัด พวกเขาทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเราต้องพร้อมที่จะยอมรับความตาย ไม่ยึดติดกับอีโก้และตัวตนเก่าของเรา และเสียสละตัวเอง ก่อนที่จะเข้าไปในเขตอันลี้ลับเงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนที่ยังไม่พร้อมไม่ควรที่จะเข้าไปข้างใน และสำหรับวิดีโอถัดไปก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ภายในเขตอันลี้ลับนั้น รวมกับฉากต่อไปนี้ในการผจญภัยของฮีโร่ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอของความลับจากอีกโลก